ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก6ข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 30,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากทองนพคุณ จากธนาคารธกส.ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up หรือแบบขั้นบันไดสูงสุดที่ 2.15% ต่อปี รับดอกเบี้ยแบบรายเดือนไปเลยเน้นๆนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากทองนพคุณนะครับ 10 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up นะครับ 2.15% ต่อปีนะครับ เรามาดูรายละเอียดกัน คุณสมบัติผู้ฝากลูกค้ารายเดิม ผู้ฝากในโครงการเงินฝาก 11 12 นะครับ รหัสโครงการ 9905 ที่ครบกำหนดก็สามารถฝากได้ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย เงื่อนไขการฝากเงินฝากทองนพคุณ 1 ลูกค้ารายเดิมที่ฝากโครงการ 11 12 ที่ครบกำหนดทุกรายโปรดติดต่อสาขาเพื่อแสดงความประสงค์ต่อโครงการทั้งจำนวนหรือบางส่วน หรือไม่ประสงค์ต่อโครงการโดยให้ดำเนินการตั้งแต่ 13 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 หากไม่แสดงความประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง จะถือว่าลูกค้าประสงค์ฝากต่อโครงการใหม่และยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์โครงการใหม่ทุกประการ อัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ 1.4% ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.65 ต่อปีแบ่งเป็น 3 ช่วงดังต่อไปนี้ ช่วงที่ 1 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2568 ถึง 15 เมษายน 2568 69 ร้อยละ 1.3 ต่อปี ช่วงที่ 2 16 เมษายน 2569 ถึง 15 กรกฎาคม 2569 ร้อยละ 1.35 ต่อปี ตั้งแต่ 16 ช่วงที่ 3 ตั้งแต่ 16 กรกฎาคม 2569 ถึง 13 สิงหาคม 2569 ร้อยละ 2.15 ต่อปี เปิดรับฝากนะครับ เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 หรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝาก ระยะเวลาโครงการ 10 เดือน ตั้งแต่ 13 ตุลาคม 2568 ถึง 13 สิงหาคม 2569 เท่านั้นนะครับ การรับดอกเบี้ย รับดอกเบี้ยแบบรายเดือนโดยทบเป็นต้นเงินเข้าบัญชีโครงการทุกวันที่ 15 ของเดือน ถอนดอกเบี้ยได้วันที่ 16 เป็นต้นไปนะครับ จ่ายดอกเบี้ยงวดแรกวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 จ่ายดอกเบี้ยงวดสุดท้ายวันที่ 13 สิงหาคม 2569 ถอนดอกเบี้ยได้วันที่ 14 สิงหาคม 2569 บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก การครบกำหนดวันที่ 13 สิงหาคม 2569 ถอนเงินฝากได้ตั้งแต่ 14 สิงหาคม 2569 นะครับ เงื่อนไขอื่นๆถอนต้นเงินบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคาร จะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมอัตรา1% ของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำนะครับ500 บาทยกเว้นกรณีผู้ฝากเสียชีวิตดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นระหว่างโครงการเงินฝากทองนพคุณ10 เดือน สามารถถอนได้ธนาคารจะยกเว้นค่าธรรมเนียม1% ของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำ500 บาทให้เฉพาะการถอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ระหว่างโครงการเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเงินฝากถอนต่างสำนักงาน ให้นะครับโดยธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการถอนเงินต่างสำนักงานตามประกาศอัตราค่าบริการและค่าธรรมเนียมด้านเงินฝาก และการโอนเงินนะครับหลังสิ้นสุดโครงการธนาคารจะโอนฝากไปต่อโครงการใหม่หากมีนะครับแต่หากไม่มีโครงการใหม่ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของเงินฝากออมทรัพย์พิเศษตามประเภทของลูกค้าและตามประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากณขณะนั้นนั่นเองนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากทองนพคุณเงินต้น มันเป็นช่วงนะครับเงินต้น 30,000 บาทช่วงที่ 1 จะให้อัตราดอกเบี้ย 1.3% ช่วงที่ 1 ประมาณ 179 วันดอกเบี้ยให้รับ 191 บาท 26 สตางค์ช่วงที่2นะครับให้อัตราดอกเบี้ย 1.35% ช่วงที่ 2 อยู่ที่ 91 วันดอกเบี้ยให้รับ100 บาท 97 สตางค์ช่วงที่ 3 ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.15% ช่วงที่ 3มัน 29 วันดอกเบี้ยให้รับ 51 บาท 25 สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ343 บาท 48 สตางค์นั่นเองนะครับแต่จริงๆเวลาเขาให้อัตราดอกเบี้ยเขาให้เป็นเดือนๆนะแต่อันนี้ผมพูดสรุปรวมแล้วกันนะครับ สรุปเงินต้น 30,000 บวกดอกเบี้ย343 บาท 43 สตางค์48 สตางค์ 30,343 บาท 48 สตางค์รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของเงินฝากทองนพคุณนะครับทองนพคุณจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะมาได้ใหม่ใน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะในแต่ละวีคมานะครับ จำนวนเงินเท่าไหร่ที่เราจะมาคำนวณกันนั้นก็ติดตามฝากรับชมด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ